สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวของกัปตันช้างมาฝากกันนะครับ สโมสรบลูเวฟชลบุรีได้บรรลุข้อตกลงปล่อยยืมตัวกัปตันช้าง กฤษดา วงษ์แก้ว ดาวเตะกัปตันทีมให้ย้ายไปลงเล่นฟุตบอลกับสโมสรนครปฐม ยูไนเต็ด ภายใต้การคุมทัพของโค้ชธง ธงชัย สุขโกกี ทีมจากไทยลีก สอง ศึก M หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ ด้วยสัญญาระยะสั้นเป็นเวลา สาม เดือน การปล่อยตัวในครั้งนี้เพื่อเติมเต็มความฝันให้กับกัปตันช้างที่มีความฝันว่าอยากที่จะลองเล่นฟุตบอลอาชีพสักครั้งหนึ่ง คุณธัชพัฒน์ เบญจศิริวรรณ ประธานสโมสรบลูเวฟชลบุรี กล่าวถึงรายละเอียดการปล่อยยืมตัวของกัปตันช้างว่า เริ่มจากกฤษดาเข้ามาพูดคุยกับทางทีมบริหารด้วยตัวเองหลังจากจบการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ว่าจะขอย้ายไปเล่นฟุตบอลอาชีพเพื่อเติมเต็มความฝันของเขาดูสักครั้งหนึ่ง โดยคณะผู้บริหารสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด ให้ความสนใจอยากจะขอยืมตัวเขาไปเล่นให้กับทีมในช่วงเลกที่สอง ทางสโมสรบลูเวฟชลบุรีเองเห็นว่าเป็นการลงเล่นในช่วงปิดฤดูกาล ประกอบกับว่าอยากช่วยเติมเต็มความฝันของผู้เล่นคนสำคัญที่อยู่ช่วยทีมมากกว่า สิบ ปีให้เป็นจริง จึงอนุญาตรวมถึงยินดีปล่อยยืมตัวกฤษดา วงษ์แก้วให้กับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด กฤษดา วงษ์แก้วนะครับจะมีลุ้นประเดิมสนามในนัดแรกของเลกที่สอง ในเกมที่นครปฐมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับผม ก็ดีใจกับกัปตันช้างด้วยนะครับ ที่ได้เติมเต็มความฝันนะครับ ในการไปเล่นฟุตบอล อาชีพนะครับ ฟุตบอลสนามใหญ่นะ เดี๋ยวผมก็จะคอยติดตามดูนะครับ ติดตามเชียร์นะครับผม ฟุตซอลนะครับ ผมก็ดูแกอยู่เรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็จะรอเชียร์ ฟุตบอลสนามใหญ่มั้งนะครับผมนะในไทยลีก สอง ผมก็มีทีมเชียร์เพิ่มแล้วนะครับ ก็คือนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะ ฝากกด Subscribe ด้วย เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย